ข้าพระพุทธเจ้า นายอนุวัฒน์ จามวิเลิศ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ขอพระราชทานวโรกาส เบิกตัวบัณฑิต ผู้ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง เข้ารับพระราชทานเหรียญทองจำนวน 41 รายดังนี้ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิชาครุศาสตร์การออกแบบ นางสาวพัชรา ราโชการ สาขาวิชาครุศาสตร์วิศวกรรม นางสาวสนิการเกยทอง สาขาวิชาครุศาสตร์เกษตร นายณัฐธร นาคสุข สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ นายศิลพัฒน์ปัญญา คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ นางสาวชัยพรสุขประเสริฐ สาขาวิชา Global Entrepreneurship International Program นางสาวประภัสสรศรีตั้งวัฒนกุล สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจและการจัดการ นายณัฐวัฒน์อ่อนศรี